ครับผม เตรียมออกส่งแล้วครับผม อีก2 กรง2 พะเนียด2ชาน1ใบครับผม นี่ครับเหมือนเดิมครับผม ขาดไม่ได้ก็คือ รถเราครับผม ขาดไม่ได้ครับผม ส่ง เอาไปเยอะไม่ได้ครับผมก็ต้องทีละ2ใบ แบบนี้ครับผมทำเสร็จแล้วก็รีบส่งให้เลยนะครับ ครับ เหมือนเดิมครับ พานออยครับผม <laughs> เป็นกำลังใจให้ครับผมพานออย นี่ครับ น่าจะมีผมคนเดียวครับถ้าทำแบบนี้ครับผมช่างบอลครับผม ก็จำเป็นครับผม ก็การเอาไปส่งของก็คือทำงานก็เอาไปส่งครับผม นี่ครับ นี่ครับก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆก็มาช่วยทำครับผม งานก็เยอะครับผม ก็จะล่าช้าหน่อยนะครับก็จะได้ทุกคนนะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับผม ได้ทุกคน โอนตังมาแล้วผมก็นำจัดส่งให้เลยนี่ครับผมไม่เป็นไรครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ร้านครับผมไปครับผม ก็มา ส่งที่ร้านแล้วครับผมนี่ครับผม เจ๊สวัสดีครับอีกรอบครับผม <laughs> สวัสดีครับพอดีถ่ายคลิปลงวิดีโอด้วยก็เลย อยาก ให้เจ๊ ครับ โอเคเนาะครับเนาะพอได้อยู่เนาะครับเนาะก็ตามนี้นะครับนี่ครับผมก็มาจัดส่งในร้านนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ร้านจัดส่งอีกทีนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพนียดนกเขาใหญ่ครับผม ขอ ถ่ายแบบนี้ได้ไหม เขาเปิดหน้า โอเคครับ ส่งไปแล้วนะครับ กล่องใหญ่มากนะครับ เพนียดหลังเดียวแล้วต้องจะ ใช้2กล่องนะครับ นี่ครับผม การจัดส่งนี่ลำบากมากนะครับเพนียดนี่ครับ แล้วค่าส่งนี่ก็ แพงนะครับผมไม่ต่ำกว่า200กว่าบาทนะครับ นี่ครับการจัดส่งไม่ใช่ว่าเล่นๆนะครับ การส่งเพนียดนกเขาใหญ่ต้องฝาก FC ทุกท่านต้องเข้าใจ ช่างที่ทำด้วยนะครับ นี่ครับต้องใช้2กล่องนะเพนียด2ชานนะครับผม นี่ครับพนักงานช่วยกันติด2คนนะครับ การส่งเพนียดนกเขาใหญ่ นี่ผมก็ได้เขียนชื่อที่อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับต้องแพ็คอย่างดีครับไปตากนะครับผม ได้โอนตังมาให้แล้วผมก็ต้องจัดส่งให้นะครับ ก็ต้องรอรับของได้เลยนะครับ นี่ครับลำบากแค่ไหนก็ต้องส่งนะครับผม โอเคครับขอจะส่งของกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ